สวัสดีครับ ผมนายบรรทรวงศ์ภักดี นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสามพราน วันนี้เราจะมา พามาพบกับครัวเรือนสัมมาชีพชุมชนตัวอย่างของบ้านคลองแคหมู่ที่ 9 ตำบลสามพรานครับ อ้าวสวัสดีครับพี่
อ้าวคุณช้างสวัสดีครับ
พี่ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผม
ตอนนี้
ตั้มลุยสวนนะครับ ก็คือคนที่นี่เลยโดยตรงพื้นเพเลยคนสัมพานนะครับจากสมาชิกชนที่คุณช้างพามาของผมช่วงนี้ทุกอย่างก็จะมีของต้นไม้ เราเกิดจากอาชีพที่เรามีอยู่ความผิดพลาดจากอาชีพปัจจุบันนะครับทั้งอุตสาหกรรมที่เรามีอยู่เราได้ใช้ตรงเนี้ยเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนะครับ ได้ให้เข้ามาเราได้มีโอกาสเข้ามา และเป็นจุดเรียนรู้ใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับต้นไม้การเพาะพันธุ์การขยายพันธุ์ต้นไม้ ผมก็สามารถที่จะบ่งบอกและบอกกล่าวได้นะครับบ่งบอกและบอกกล่าวให้เขาได้รับรู้ ว่าคุณจะหารายได้เสริม เกี่ยวกับสัมมาชีพชุมชน เกี่ยวกับสิ่งตัวเองที่จะหาได้ นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะได้ส่งเสริมออกไป เพื่อให้สังคมในตำบลเรามันได้อยู่ร่วมกันได้ แค่นั้นเองนะครับสำหรับตัวของผมที่ตรงนี้ที่คุณช้างแนะนำมานะครับ คือจริงๆปลาทูต้มเค็มหวานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นึกคิดแล้วก็ทำขายกันอยู่แล้ว ต้องบอกคุณช้างก่อนนะครับคุณช้างคือเราใช้ปลาทูต้มเค็มเนี่ย มันมาจากการที่เราเลี้ยงชีวิตอยู่แล้วแล้วมันเป็นผลต่อเนื่องมาจากโครงการตลาดประชารัฐ นะครับตลาดประชารัฐก็คือเราได้งบมาของพัฒนาชุมชนด้วยแล้วก็ของกองทุนหมู่บ้านด้วย แล้วก็มาสานต่อกับสิ่งที่เรามีอยู่ในชุมชนนั่นคือภูมิปัญญาของชาวบ้านที่มีมาเป็นการทำต้มเค็มปลาทู นะครับคือต้มเค็มเนี่ย มาใช้ปลาตะเพียน
ครับ
แต่ทีนี้ปลาทูเนี่ยเขาไร้เกล็ด
อืม
ก็ได้เกิดการสร้างอาชีพขึ้นมาโดยที่ว่ามีท่านหนึ่งที่อยู่ในตำบลสัมพาน
ครับ
เราเนี่ยนะครับเขามีอาชีพการทำกับข้าวอยู่แล้วแล้วเขามีฝีมือในการทำปลาทูต้มเค็มคือปลาทูเนี่ยเป็นเซียนเลย
ครับ
ใช่ไหมคุณช้างปลาทูเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เหม็นคาว ถ้าคุณดับคาวได้นั่นคือว่าคุณเซียนแต่คนนี้เขาสามารถทำได้ พอดีตรงกับคุณช้างบอกมาเกี่ยวกับสัมมาชีพชุมชนเพื่อการสร้างรายได้ให้กับชุมชน นะครับตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณช้างเพราะว่าคุณช้างสามารถที่จะได้ดึงออกมาแล้วมีการพัฒนาสานต่อในช่วงกระบวนการ พัฒนาสานต่อของกระบวนการให้ประชาชนชาวบ้านอยู่ได้พึ่งพาตัวเองได้อย่างศาสตร์ของพระราชาท่านที่ท่านบอกเอาไว้เราต้องพึ่งพาตัวเอง ใช่ไหมครับอย่างที่คุณช้างเคยบอกผมมานะครับอย่างคุณช้างตอนนี้คุณช้างเดินมาที่นี่คุณช้างได้เห็นได้สัมผัสในหลายๆอย่างสำหรับสัมมาชีพชุมชน นะครับ อย่างวันนี้ผมก็เป็นเกียรติที่คุณช้างได้ให้โอกาสมาผมก็ได้บอกกล่าวอย่างปลาทูต้มเค็มเราก็ได้กระจายแล้ว ตลาดประชารัฐติดเกาะดงเกตเนี่ย เรามีปลาทูต้มเค็มขาย นะครับคุณจะมาสั่งเป็นสินค้าฝากได้ฝากชาวบ้านได้ฝากเพื่อนฝูงไปฝากญาติพี่น้องได้สานต่อได้คุณจะมาเรียนรู้มาศึกษามาที่สามพราน มาติดต่อได้นะครับกับผม นะครับหรือจะติดต่อกับคุณช้างโดยตรงนั่นก็สามารถที่จะทำได้ความรู้เรามี เพื่อที่จะให้บอกต่อและสืบเนื่องกันไปในวันข้างหน้า นะครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม